ที่จะซื้อรองเท้าใส่อ่ะ นะ ดูถูก กัมพูชาไปเยอะ มันก็เลยแบบ เวลาที่เจอแบบกัมพูชานี่โต้แบบหนักๆไม่ได้เฮ้ยกัมพูชาไม่น่าไม่น่าจะเก่งอะไรขนาดนั้น มึงก็ลองดูแล้วกันนะ กี่วันแล้วล่ะฮะ มึงก็ไม่ได้แบบ ในสิ่งที่มึงต้องการ นะ มึงก็ต้องใช้ความพยายามคือใช้แบบสุดฤทธิ์สุดกำลัง แต่มึงก็ยังไม่ได้สิ่งที่มึงต้องการนะ กูจะมาบอกให้นะคือ ไอ้ที่มึงรบกันอยู่เนี่ย รบ กูนะทหารพวกกูนี่มีปัญญาพอ มีปัญญาเยอะกว่าที่มึงคิด นะ ไม่ต้องอาย นะ ไม่ต้องแบบไปหาแบบสรรหาแบบคออ้างนู่นนี่นั่นเฮ้ย กัมพูชาไม่มีทางแบบทำเป็นนู่นนี่นั่นเขาทำเป็นยิ่งกว่ามึงคิดอีกนะแล้วอาวุธ ไม่ได้แบบไปคอบริจาคใคร พอที่จะพอที่จะมีเงินน่ะที่จะไปซื้ออาวุธอ่ะ เพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยของตัวเอง ปกป้องจากไอ้ ไอ้พวกโจรที่มันมารุกราน นะ พวกกูทำกันเองถ้าพวกกูในใช้ทหารรับจ้างเนี้ยป่านเนี้ย กูว่านะพวกมึงไปถึงไปไปถึงไหนกันแล้วล่ะนะ แต่ยังกูสู้กันเองครับ ยังไงอธิปไตยของพวกกูอ่ะกูก็ต้องสู้นะ แม้ประเทศกูเล็กกว่ามึง หรือ เครื่องบินกูไม่มีเหมือนมึง แต่แต่พวกกูก็สู้ในเวทีของพวกกู นะ ก็ไม่ได้ปล่อยให้มึงอ่ะ อยากจะมายึดอะไรนี่คือแบบเดินมายึดได้เลย นะ มึงก็ต้องเอาชีวิตมาแลกเหมือนกัน รู้เรื่องนะเออ